ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
คอยเจอเจ้าสองค่อยใหม่เพิ่มไปแล้ว
แม่พี
อ่าอ่าอ่า
เฮลั่นบ้าน
เฮลั่นบ้านเลยสิครับไม่
เฮลั่น
เฮ
เฮลั่น
ได้บอก
เฮ
บ้านลุง
ได้
ลั่นบ้านอีกแล้ว
พลแล้วตอนนี้
เฮอีก
อะไร
เออ
เฮได้อีก
เป็นไงแม่พี
เฮลั่นบ้าน
ดีใจไหม เดี๋ยวเราจะดูครับแม่นาคนะครับเดี๋ยวเราจะดูแม่
โอ้ แม่นาค
แม่นะ
นาค แม่นาคแห่ไอ้ตีครับเราดูแม่นาคมาเต้น
โอ้โห
ดีใจ
นะครับ
โอ้เนาะ
ติดต่อรถแห่แล้วก็เล่นตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสองเนาะรถแห่มาให้ดีครับนะ รถแห่คันเบลเลอร์เลยดีครับนะ
อึ้งเลย พูดไม่ออกเลย
เอาตีห้านี่แหละมันจะได้ออกกำลังกาย
โอ้โหดี
ตีห้า
อันนี้แล้วก็นางรำนะคะนางรำก็ได้แล
โอ้
นาง้รำ
ว
นี่นี่เดี๋ยว
แถวนี้
อ้าว
ไม่คิดว่า
มาต่อพร้อม มาต่อพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อม
ฮะ
พร้อม
พร้อมเปล่า
พร้อม
ไม่มีหาเรียงเลย
พร้อม
ว่าสามเอ้ยยี่สิบเอ็ดปีแล้วใช่ไหมบวชได้แล
ใช่
เดี๋ยว้
ว
เดี๋ยวป่ะ
เออ ก็ดีใจด้วยที่ได้บวชวันไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันไหน
จ้า
ก็
ยี่สิบสี่
อยู่ตรงนี้ก็ขอโอกาสเชิญด้วยนะ
อ่
จ้า
คะยี่สิบสี่นะ
า
ไปเลยจ้า
คะ
โอ
อย่าไปตกกั้บ
ย
อย่าไปตกกับยาที่สิบดีไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกัน
อ่า ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เราเป็นเพื่อนกัน
โอเคโอเค
โอ้โหงานนี้สะเทือนแน่
สะเทือนกกอกแน่นอนครับ
เออสะเทือนเราเป็นเพื่อนกัน
โอเคโอเค
เออเราจะไปจูงแขนเราด้วยกัน
เพราะว่า สะเทือนอะไรใครบางคนสงสัยจะอดใจไม่ไหวแล้วเต้นที่บ้าน
อ่า เอฟ ซี ครับเราติดต่อรถแห่ได้แล้วนะครับนะครับก็สายตรงนะครับหารถแห่
โอ้โห บอส ได้แล้วบอสจัดให้จะจัดงานใหญ่เลยนะคะทุกคน
นะครับจากใหญ่ไฟพริบนะครับ
จัดหนัก
แต่ก็มีมติแล้วนะครับว่าช้าเอาว่าว่าไฟเราไม่เอาครับเรากลัวนาคตกนะครับ
ว่าจะจัด
ไม่เอาไม่เลย
ไม่เอา
กลัวนาคจะตกควาย
ไม่เอากลัว
เลย
เรากลัวนาคตกครับก็เลย cancel ตอนแรกว่าจะเอาหน้าเอาจะเอาควายว่าช่างตั้มนะครับให้นาคขี่พอดีเรามานั่งมาชมกันแล้วครับกลัวนาคตก
แคนเซิลนะ
ยังไงควายละสองตัวเราจะเอาตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
ควาย เออ
ดูเลย
นะ
<laughs>
ตัว
ก็เลยกลัวกลัวนาคตกไง
กลัวนั่งตกควาย
แต่แต่ไม่ได้นะขนาดเราไปให้ย่ามันกินทุกทีมันยังฟิตเราเลย
เออ
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
เออไม่ได้
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วมันกลัวกลัวมันนี่เสียงเพลงอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวมันจะ
้
ใช่มันจะตกใจ
ให้ขนาดให้ย่ากินทุกวันให้ของกินทุกวันน่ะเช้าเย็นยังฟิตเลย
อืม โอ้ถ้างั้นไม่ต้องเอาแล้ว cancel
เออไม่ได้
กลัวหน้ากูไม่ได้บวชแล้ว
เฮ้ยแต่ที่จะบวชแล้วไม่รู้
แต่ที่จะได้บวชไม่ได้บวชแล้ว
ตอนเย็นน่ะเราไปเปิดไฟให้น่ะจะเอาหัวมาเลยเพราะว่าปลั๊กไฟก็สูงใช่ไหมเราก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปก็มาแล้วมาแล้วก็ทุ่มทุ่มใส่เรา
เออ เอ
โอ้โห
โอ
โอ้ยอย่าไปเอาอย่าไปเอาเลยอย่า
อ
้
ไปเอาเลยเนาะป้าซอเนาะ
เออไม่ได้เลย
ไม่ต้องเอาเราไม่เอาแล้ว
อ่า
อ่ะป้าซอไปฟ้อนเอาดีกว่าเนาะ
ดื้อ ดื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะ
ขอรถแห่ดีกว่า
ใช่นะคะ
ดื้อเลยบอก
บอกก็บอกกับพอลลี่ว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะไปเปิดไฟให้ให้กินให้น้ำทุกวันยังจะมาฟีดเรา
อืม
มันเป็นสัญชาตญาณของเขา
อืม
บอกว่าอย่านะไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
สัญชาตญาณของควายเหรอ
นะเนี่ย
ใช่เป็นสัญชาตญาณของเขา
ควายสองตัวแล้วนะดื้อ
เขาคงไม่คุ้นกับเรามั้ง
เดี๋ยวแม่พี่
มันทำไมจะไม่คุ้นล่ะเลี้ยงมาเป็นเดือนแล้ว
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีการอ่าเขาเรียกอะไรตุกดิบอะไรอะไรไม่ใช่งานแต่งนี่หว่า
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ฮะ
เขาเรียกอะไรวะ
เหรอวันนี้ยี่สิบสอง
อืม
อะไรอ่ะ
เตรียมงานอะไร
ก็
เตรียม
พรุ่งนี้มี
วันพุธ
งาน
อะไรไหม
เตรียม
พรุ่งนี้อืม
อ๋อ
วันพุธเตรียม
เออ
เตรียมค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่ง
ใช่
พรุ่งนี้ก็
นี้ก็ห่อข้าวต้มขนมถ้าเป็นบ้าน
จะแจก
เออใช่
เราน่ะ
อ๋อ
ห่อ
ทำ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
เป็นต้นกัน
ขนม
อืม
ทำต้นกันเนาะไปถวายพระแล้วก็
อืม อืม
อืม
เอ่อ จะทำเหรียญโปรยทานด้วย
อืม
พรุ่งนี้
มีแต่โปรยทาน เพราะว่า
อืมค่ะ
ตอนที่ตอนที่สงกรานต์น่ะหลานเราก็บวชแล้วก็ไปน่ะนะแต่แต่ว่าเราอ่ะ
อืม
โอ้นะคะ
เชื่อไหมไม่ได้เหรียญกับเขาสักบาทหนึ่งพอมาดูกระเป๋าเหรียญมาอยู่นี่ห้าเหรียญไม่รู้มันเข้ามาได้ยังไงมันใน
เซอร์ไพรส์มาก
อืม
กระเป๋า
อืม
เอากับเขาไม่ได้เลยเหรียญอ่ะ
ก็ ดีสิครับป้าซอก็จะไปนะครับนะ
เออ
เฮ้ยจะไปคุยเฮ้ยใครอยู่หน้าบ้านไปคุยลุงแดง
พี่แดง
เออพี่แดงโอ้ยเชิญเชิญหน่อยเชิญ
ใช่ใช่ใช่
คุยลุงแดงด้วยป้าบ้าน
หน่อย
เออเชิญพี่
พี่
เออ
ลุงแดง
แดงด้วย
โอ้ก็ไปมา เอ้า
อ้าว
โอ้เฮ้ย
โอ้โห
เอามีงานใหญ่มีแดงนี่ไม่รู้เรื่องอ้าว
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีงานใหญ่
เมื่อกี้ ถอยหลังมาจอดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ใคร
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้จักเป็นกระบะ
กูบ้าน
เหรอ
อ๋อ
เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมาจอด
เอาเรื่องนี้ก่อนจะไปเรื่องรถกระบะไป ก็ก็เขาจะมีงานใหญ่
ว่ามาว่ามาเรื่องอะไร
เอา แล้วหาแม่พี
โอ้นี่
อ่
ใหญ่ใหญ่
อ่าแม่พี่เชิญแม่พี่
า ก็ถือโอกาสเชิญด้วยนะค
งานบวชพี่
เอาล่ะ
ะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
แต่งงานเหรอ
ลูกชาย
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้ อย่าแต่งหลายรอบหลาย
เหรอเอา
เกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านลงก็สิครับเฮลั่นหน้าบ้านเลย
ง านบวช โอ้
โอ้
งานบวชน้องพ
เน่เน่เน่
ี
เออ
เน่
อ๋อเหรอ
ใช
เออแล้วก็จะมีรถแห่มีรถอะไร
่ ก็ต้อง
ผมไปได้ด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะบอสนะ
ไปได้ดิเราไปได้ดิ
เหรอ
คะ
เออ
มันใกล้กันนะ
ไปได้
เออ นี่แหละคือสิ่งที่ผมกังวล
เออ
นั่นแหละถึงว่ามันจะเทือน
เออมันใกล้กันนะ
เออจะเตือนแน่นอนงานนี้
เออ
เชิญ
เยอะ
แล้วแล้วขานั้นก็ก็ชอบด้วยนะ
โอ้โห
เอ้ย
เออ
อย่าจะพูดถึงเขาดิจะเขามาเออ
เหรอเหรอโอ้
<laughs>
จะหางานให้แม่พีอีกแล้ว
กลัว
โอ้
เหรอ
งานนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ
อ่า
จ้าง
คร
บอสนะคะบอสใหญ่ขอังเรานะคะ
อ๋อ
บครับครับ
ที่โอ้โหเซอร์ไพรส์
รถแห่
เหรอ
มากๆว่าจะงานแบบเล็กๆนะ
เซอร์ไพรส์รถแห่
เออ
มีหน่วยความปลอดภัยไหม
นี่
มีเนาะ
ก็เรานี่นะ
นี่แหละอันนี้อันนี้ตัวนี้มาเนี่ย
นี่เด้อ <laughs> โอ้โ
อันนี้ไง
เอาแล้ว
ห
มันจะไปห้ามใครได้วะเนี่ย
โอ้โห
มีตัวมามามาพายมี
เออ
แม่พีเชิญแล้วเจ้าต้องไปดิ
อ๋อ
เขาก็มาเขาจะเอามาค่อยมาซึ้ง
เหรอ
เอามาเต้น
มาเซิง <laughs> มาเซิง
เอาเอาเซิงอะไรวะ
เพราะว่า
เอาเนี่ยเบนหัวเราะใหญ่ เขาจะเอาค่อยจะเอานี่
โอ้
มีมีมหรสพไหมมีไหมมีด้วยเหรอ
มี โอ้งานนี้พลาดได้ไงรถหงรถแห่เต็มหมด
อ๋อเหรอ
นี่ไงบอสใหญ่จัดให้
เออ รถแห่ให้
อ๋อเหรอ
โอ
แล้ว
โอ้้มันก็
ใช่
มันจะใหญ่โตนั้นนะแบบนั้นน่ะ
ใช่ ใหญ่มาก
แล้วก็
ตอนแรก
แล้วก็มันก็จะเสี่ยงด้วยนะ
คือแม่พีว่าเล็กๆแล้ว
เล็กๆเงียบ
เออ
ใช่
เรียบๆเล็ก
แต่บอสจัดให้แบบ
แล้ว
โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแตน
มี ทำการ์ดเชิญไหม
ฮะ
ทำการ์ดเชิญไหม
แม่พีก็บอกให้ค่อยฟังหลายวันอยู่ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ไป
ไม่ได้ทำเพราะว่าเราทำแบบง่ายๆกัน
ง่ายๆคือคือ
หาเห็ดนู่นแหละ
ใช่
เชิญชวน
ข้าวหม้อ
บอ
ทั่วไป
แกงหม้อแต่ผม
กว่า
อ๋อ
เห็นว่างานบวชมันเป็นงานสำคัญของพ่อของแม่เราก็อยาก
ไม่ได้ทำใหญ่
ใช่ใช่
จะ เราเข้าใจความรู้สึกไงที่เราบวชไงว่าเออว่ามีนู่นมี
อ๋อใช่ไหม
อ๋อ
นี่ เราอยากให้มัน
เออ
งานนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะลุงพลป้าแตนแล้วก็บอส
โอ้โห
ได้
นาทีนะคะที่
นะครับ
ๆร่วม
โอ้ลุงก็จะมาตอน
ร่วมบุญนะคะในวันนี้เนาะในครั้งนี้เนาะ
ได้ได้
ค่ะ
ก็ป้าแตนก็เพื่อนก็ร่วมบุญมาด้วย
อ่
อ๋อ
นะคะ
า
ก็
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็มีบอส
ยี่สิบสี่
มะรืนนี้
ก็จัดให้ทั้ง
พรุ่งนี้
รถแห่
ก็ไม่นานแล้วสิ
เอาก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เตรียม
ก็ใช่ไง
เอาแบบ โอ้โหกกอกแบบ
กระเทือนนะ
คิดไม่ถึงเลยโอ้อยู่ๆ
คิดไม่ถึง
เออ
เฮ้ยรถแห่มาได้ไงอ่ะ
เลย ว่าจะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเห
ใช
ใช
รอ อ๋
่
่
อ มันยิ่งมีดราม่า
โอ้
ตอนแรกอะผมอะคิดว่าจะเอาจะเอาช้างทั้งเอาเอาปลาช้างตั้มให้ขี่
กันเยอะนะ อ๋อโอ้โห
แต่คิดไปคิดมา
อย่างนั้นเลยเหรอ
แม้แต่คิดไปคิด
มันเสี่ยงนะ
คิดไปคิดมาค่อยกลัวหน้าค่อยตก
ใช่เลย
พี่แดง
ก็เลยยกเลิก
มันเสี่ยงมันเสี่ยง
จะเอาควายขี่ตั้งแต่กกอกไปกก
โอ
เออ
ตูมโอ้
เหร้อ
แล้ว
แห่
ย
ทีนี้
แห่
แห่อย่างนั้นเลยเหรอ
เปิดรถแห่นะแล้ว
เออ
โอ้เหรอ
ควายมันจะอยู่ได้เหรอ มันก็อยากเต้นสิ
เออ
ปะซอว่า
เนาะ
โอ้โห
ปะซอว่า
เออ เอาเงียบคลิปอะไรกันขึ้นวะ
อะไร
อะไรวะเฮ้ย
ปะซอว่าไออะไร
ฮะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ใครอ่ะ
นะ
เออเออ
แก้ไข
เออ
แป๊บหนึ่งแก้ไขหน่อยแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็ดีใจกับแม่พีเนาะพี่แดง
อ่า ดีใจดีใจสิ
นั่นแหละ
รู้สึกยังไงว่ากกอกจะสะเทือนครั้งนี้
โอ้โห ผมก็เป็นห่วงอยู่นะ
หัว
<laughs> เป็นห่วงใครเนาะ
อยู่ใกล้ด้วยใช่ไหม
ก็มันคำว่าสะเทือนเนี่ย
โอ้
มันก็เป็น
เออ
โห
ห่วงสิ
พี่แดง
ถูกไหม
ไม่ใช่ใกล้ธรรมดานะ สามหลังเลยนะ
นั่นน่ะสิโอ้โห
นี่ไหมพี่
ฮะ
นู่น
เออ
ไม่มีอะไรหรอก
นู่น
เหรอ
นู่นโอ้โห
เออ
ไม่มีอะไรหรอกนี่พูดแบบปลอบใจตัวเองอยู่นะนี่
ซ้ายขวา
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ คือไม่มีอะไร
<laughs>
อืม
ก็แค่บอกสะเทือนแบบกลัวเขาอยากจะมาเต้นกับเราประมาณนี้
ไม่เขา ใช่ดิกลัวเขาจะพาพรรคพวกมาเต้นด้วยนี่คือนะเพราะมันห้ามกันไม่ได้
ใช่
เพราะว่างานแบบนี้เขาก็ร่วมกันได้ทุกคน ถูกไหมล่ะ
ใช่
เราก็ห้ามเขาไม่ได้
เอาเราไม่ได้ห้ามเขาจะเต้นก็ให้เขามาเต้นเนาะ
ก็นั่นน่ะสิใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วไปเชิญชวนครับกันไหม
แล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะ
ทั่วไหม
เชิญได้ยังไงได้ทัวร์ลง
โอ
ไม่ได้โทโทโทโ
เอาละ
้
ทท่านทัวร์ลงมาแล้ว
ย
ยังจะให้ไปชวนอีก
ไม่ใช่ แถวแถวข้างข้างบ้านไง
โอ้โ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ห
ก็ แม่พีวางวางแผนไว้ยังไง
เอาญาติญาติพี่น้อง
วางแผนเนี่ยยัง
ก็
เออ
ไงอ่ะ เพราะว่างานแบบนี้ถ้าไม่บอกกันเนี่ย
เน้น
มันดูเหมือนจะแรงน้ำใจหรือ
ฮะ
ไม่แรงหรอก
เปล่า
โอ้
ไม่แรงหรอก
เราเข้าใจเราเข้าใจเขาก็เข้าใจ
เออ
นะคะคลิปนี้ก็
ใช่ไหม
เข้าใจ
ประมาณนี้นะคะหน้าบ้านลุงพลนะคะ
เขาล่ะเข้าใจเราน่ะเออ
เออเราเข้าใจ
เราก็เข้าใจ
อ่าก็คึกคืน
เข้าใจ
เออ
กันนะคะ
เข้าใจ
อ่าตอนนี้ก็คึกคืนกันเพราะบอส
เพราะมันเปลี่ยนไปแล้ว
ไปแล้ว
นาทีนะคะ
เออ
มาประจำอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
บอกคือเก่า
พี่พี่แดงต้องไป
สวัสดีค่ะ
โอ้โ
อย่าลืมกดไลค์
นะ
ห
กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ใหญ่ต้องไปนะ